ไม่สุงค่ากูก็กิ้วเป็นมงกุฎของนาเนี่ยค่ะเนาะไม่ยิ่งเฮาอ่ำว่าตีเฮ็ดทางตันคือก็ป้อมมีกิ้วในเอ๊ะมันไดิรู้สึกแปลกๆไว้ค่ะเนาะมันเหมือนมีขนโหนั่นขนาดไหนนาเฮาก็ติแบบกระต้งเปี่ยมกระต้งเปี่ยมไว้นั่นค่ะเนาะซึ่งไหนแลมันในเฮาติโจกูก็มาตีลั่นสักกิ้วพระพรแม่สายนะคะลั่นในอ่ำใจว่าสักกิ้วไรอย่างเดียวค่ะเนาะสักซบก็ไรเกซบลำซบคำซบผึกจะในไรมั้งค่ะแต่ว่าเกซบนำได้อ่ำไรนะคะเนาะเยี่ยวก็ตีซักป้าหมักตาจ้อมก็ไรค่ะเออแต่ว่าซักม่อนตาได้อำไรเนาะกำตาวัดค่ะโอเคเฮาดิโจกูก็มือตุ้ยตั้งในว่าในร้านในเฮ็ดสังไรกุ้ยๆนะคะเนาะมาค่ะ
ออค่ะลั่นสักคิวพระพรในติมีไว้ตีเมสายสองนวัดป่าย่างนะคะเฮามาตุ้ยจำกันค่ะเนาะว่ามื้อในน้องติเลิกซักเป็นกิ้วจึงหื้อนะคะ
น้อง Kham Kyin นะคะ วันนี้มาทำคิ้วเนาะเลือกเป็นคิ้วแบบไหนดีคะ
อ่าคิ้วแบบเป็นเส้นเส้น
อยากได้คิ้วลายเส้นธรรมชาติเนาะที่นี่เรามีเทคนิค
ใช่ค่ะ
hair stroke นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อน
เมื่อในน้องเลิกซักเป็นกิ้ว hair stroke หรือว่ากิ้วแบบเส้นธรรมชาตินะคะเนาะเพราะว่าน้องดีเจกแบบเส้นวางๆเฮอำเจกนั้นนะดีเจกเหมือนเฮามีขนกิ้วไว้เต้ๆนำๆนั่นค่ะนะเนาะกิ้ว hair stroke ในที่เป็นกิ้วอันที่มีก้นเจกนำเลอเปิ้นยอดฮิตเลอเปิ้นของในร้านพระพร Blessing Eyebrow ในค่ะเนาะเมื่อในได้ซักกิ้วมิวเหลียวอำไปป้อเตอน้องดีซักป้าสีซบจอมค่ะเนาะในในเฮาดีฮังลีเย้าในเฮาก็เลยฮังลีฮือสุดค่ะ
สีปากด้วยนะคะ <laughs> ฝังสีปากที่นี่เป็นเทคนิค
ค่ะ
soft lip นะคะ
โอเคกำในเฮาก็พร้อมมีคิวกันเย้านะคะกูก็อ่อนตั้งสุดมันครูเปิ้นก็ตีออกแบบกิ้วปันเฮาในค่ะเนาะเฮาเจิกจึงหือใครไลจึงหือก็ว่าไลเซ็งหมดค่ะเย้าก็เปิ้นดีเนเฮาว่าใส่น้ำยาจึงหือตาซิกอันไหลจ่องใจอันเฮาลึกไว้นั่นอยู่ห้าเย้าก็ตีเนปันป้าว่าเปลี่ยนเข็มใหม่ปันลูกก้ากูก็ในค่ะเนาะเฮาใครหังหลีแต่มันก็โหลเลยปลอดภัยจ้อมค่ะตีในในอ่ำใจว่าเปิดเป็นร้านซักกิ้วมิ้วเหลียวก้วยค่ะเนาะแต่ว่าตีเปิดป้าปางสอนสำหรับไผที่ใครเฮี้ยนซักกิ้วซักซบเมื่อเปลี่ยนอาชีพนะคะตีร้านพระพรในที่มีอาจารย์มีครูสอนที่มีประสบการณ์มากกว่าสิบสองปีสอนปันตามโตกับเหนียวก็ต่อก็ค่ะสอนละเอียดสอนหั่นต่อป้อมหมอสอนกูเจอกูเมี่ยวเสอำกาตีไลป้าเคิงจากซักกิ้วมันตั้งเซ็งนะคะกิ้วตีล้านในติซักไลสามเมียวค่ะกิ้วเซียนธรรมชาติเหมือนน้องซักไว้ในเหกิ้วฝุ่นเหกิ้วฝุ่นในเหมือนน้องเนไว้ในวิดีโอนะคะมันติหางลีเหมือนเฮาซอยไว้นั่นค่ะเนาะยาก็แทงเมียวหนึ่งซ้ำติเป็นกิ้วเซียนเหกิ้วฝุ่นล่อเล่กันนะคะโหกิ้วเฮาก็ติเป็นเซียนธรรมชาติเหหางมันก็ติเป็นคมๆเหมือนเฮาซอยไว้นั่นค่ะอ่ำใจว่าเมยิ่งก้วยค่ะกวนใจก็ซักไลค่ะเนาะอำโลกูว่ามันติล้ำขึ้นลือเหมือนปิงไว้ห้าลีอายเปิ้นนะคะเนาะวางใจค่ะคู่เปิ้นตีซักปันเส้นละเอียดเหมือนเฮามีขนไว้เต้ๆนั่นกำเหนียวค่ะป้ออ่ำยุ่มก็ตีเอาอันเปิ้นซักไว้นั่นมาปันต้วยค่ะเนาะตีบอกว่าอาจารย์เปิ้นมือเว้าเต้ๆอ่ำเจ็บค่ะเนาะเหมือนเฮานอนรับกะสิตื่นมาก็โอ้โห ยขนกิ้วไปมันน้ำนี่ค่ะกูก็จำแต่กันด้วยค่ะเนาะไผ่อันติซักไว้ในโหมันติฟุ้งเซียนมันติโอนหังลีนะคะน้องได้จึกปีใจเอาค่ะเนาะราคาซักคิ้วในดีเริ่มตี สองพันเก้าร้อย ต่อถึงหมื่นปลายนะคะน้ำยามันซ้ำตีมีสามเมียวไหนค่ะเนาะอันน้องซักไว้ในได้น้ำยาลีเลยเซเปิลเนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ เสริมคิ้ว hair stroke ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้อง Kham Kyin ทำคิ้วเจ็บไหม
ก็จะมีเจ็บเป็นบางจุดนิดๆเท่านั้นค่ะ
นิดๆเท่านั้นนะคะ เรามียาชาทาให้เรื่อยๆ ตอนนี้เสร็จแล้ว
ใช่
อ่ะซักกิ้วยาวๆกำในกับซักซบต่อแทงค่ะ
กำในเฮาติกับซักซบในแลอันตั้งสุดเฮาหลเลยมาโทเคียวอันตั้งค่ะเนาะทำความสะอาดช่องปากเฮาหคือติดเชื้อหรือว่าลดแบคทีเรียนั่นน่ะเนาะและเฮาหลเลยโทเคียวอันตั้ง มาค่ะ
กูก็ติถามว่าซักซบในจ่องเจ็บในค่ะเนาะบ่ติว่าอำเจ็บเนาะก็กำซ้ำติว่าอีในเมื่อไรเมื่อไรก็ว่าอำเจ็บอำเจ็บว่าขี้เป็ดเฮาก็ลงเฮาก็ซักน้ำตาเฮาบ่ลัง <laughs> อำใจค่ะเนาะมันดิเสียไปอิดๆก้อยค่ะแต่ว่าซ้ำติให้ลาเฮาใครหังลีเฮาก็หลุเลยอดในค่ะเนาะตัวเอาตีในค่ะเนาะซักมาหังลีบ่ก็คือสีของอ่อนชุ่มฉ่ำเงางามหังลีเปใจค่ะ
น้อง Kham Kyin มีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนเพจไหมคะ
อ๋อค่ะสำหรับใครที่บอกว่ามาจากคลิปวิดีโอในค่ะเนาะฮับส่วนลดกับกับเหลียวถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเน็ตมาไวๆค่ะเนาะ
อาโลกูก็ลดแผว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกินค่ะว่าอำว่าตีซักเมียวไหลก็จ่ายครึ่งนึงก้อยค่ะเนาะอำว่าตีเฮ็ดสั่งอยู่ก็ว่างไว้โตเหลียวเฮกว่าซักกิ้วไว้ๆค่ะ
เมื่อในเฮามาเลิกซักตีล้านพระพรแม่สายนะคะเนาะแห่งไรเลิกล้านในเนี่ยก็บอกว่าด้วยผลงานดีอันเปิ้นซักไว้จังนั้นกำในเฮาตัวเฮามั่นใจว่าร้านนี้ซักหังดีเต้ๆอาจารย์เปิ้นซักปันเข้มเต้ๆนะคะเนาะแล้วก็เปิ้นมีประสบการณ์มาสิบสองปีแล้วนะคะเนาะร้านเปิดมาหึงหนาวค่ะจังได๋แลยุ่มยำเลยตัดสินใจมาซักตีร้านนี้นะคะเนาะแนะนำคือกูก็มาซักคิวตีร้านพระพรแม่สายนะคะ